ขออนุญาตครับ ว่าไง ตอนเนี้ยไอ้เหม็นมันขุดคูเลตล้ำเข้ามา200 เมตรแล้วครับเอาไงดีครับท่าน แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วถ้าใครจะเอาก็ดวลกันเท่านั้นแหละจบครับ ท่านครับตอนเนี้ยไอ้เหม็นมันเข้ามาในบ้านของเรามาหาเรื่องเราผลักอกเราชี้หน้าด่าเรายั่วยุพวกเราสารพัดเลยครับเอาไงดีครับท่านแผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ถ้าใครจะเอาก็ดวลกันเท่านั้นละจบ ครับ ท่านครับตอนเนี้ยไอ้เหม็นมันเข้ามาวางกับระเบิดในบ้านของเราทำทหารของเราขาหายไปข้างแล้วครับถ้าเอาไงดีครับท่านครับแผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานมึงเท่พอแล้วมั้งมึงพูดเพื่ออะไรวะพูดรอเกษียณหรือไง
บอกแล้วไงมันก็พูดเอาเท่เอาหล่อไปงั้นแหละจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอก
อุ้ย อุ้ย อุ้ยโดนเป้าแตก
จะเตะฉันเรื่องอะไรเนี่ย
มึงทำไมไม่สั่งมัน
ฉันมอบอำนาจให้มันแล้ว
เออถ้ามันทำโดยที่มึงไม่ได้สั่งอ่ะมึงจะไปตอบ UN ว่าไง
I tried so hard and got so far.